รู้เรื่องหมดไปเถอะ
นายคนบ้านไหนอ่ะนาย
คนมันแช่นนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือพวกฉันไม่ได้ไปทำไมพี่จังมาว่ากันหลับพวกฉันแบบนี้
บอเขามีข้อมูลเขาที่ถามข้อมูลตัวซื้อหรอก
ถามข้อมูลคือผมไปถามก็ ดูทางหมดไปนะ ยืนมองหลังหมดไปคือมองไอ้ใครนะครับมองหัวกับมองรถไปทั่ว เห็นเบาะลงไปทั่ว มองหลังหมดไปเลยมันต้องมองเขาดอกเนี่ยนั่งมองหลังหมดเลย ยืมไปยืมตังหมดไปเลยไม่เอาไปท้ายหรอกมองมาคนเดียว มันใจเลย
ตกลงไปนะ
ไม่รู้ ตายอยู่ไหน
ตายโจไม่ที่เลย
อันนี้แม่แม่นบ่
แม่ครับแม่
จ้ะ เอาพวกฉันทำไมผิดยังมาหลัดพวกฉันเนี่ย
อ้าว ผมไปได้ยังครับนี่
เดี๋ยวคืองี้คือ แต่ก่อนนี่พี่ก็ ติดตามเรื่องยาเสพติดซื่อๆเนาะ
พ่อมาดูไว้ว่ายังไงด้วยเป็นจิ๊บ20
อ๋อมัน ก็ผ่านไป
คนเลยลุงบอกเอาสองคนแม่ลูกนี่นะ
มันก็ไม่มีอะไรหรอกเลยครับผมก็ไม่มีอะไรหรอกเลยครับ
เลิกตอนนี้เลิกหรือยัง
ไว้ว่ายังน้อยด้วยนี่นะ
ตรวจก็ได้ครับตรวจกันตรวจ
เอาผู้ใหญ่เอาอบตเอาอะไรมาหมดเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เชิญไปตรวจอยู่โรงพักเนาะ
โรงพักก็โรงพักครับตรวจก็ตรวจขอแค่ว่าพาไปโรงพักก็พาไปครับตรวจ
โอเค
พาตรวจ
เดี๋ยวยังจะไปค่อยพอยังค่อยพอก่อน
ถ้าตรวจบ้านนี่ก็ได้ครับ ตรวจกับบ้านไหนก็ได้ครับตรวจล้างตรวจกับหลังคานี่ก็ได้
บอกตาบอกมีตายตาบอยค่อยตาก่อน
เอาไปตรวจโรงพักดีกว่าเนาะตรวจโรงพัก
โรงพักก็ได้ครับเดี๋ยวรอคนเฒ่ามาแป๊บ
โอเค
เดี๋ยวรอคนเฒ่าแป๊บนึงพ่อบอกตาว่าไม่ต้องไปค่อยตาก่อน
นึงครับ เดี๋ยวรอคนเฒ่าแป๊บนึงครับวันนี้ผู้ใหญ่มากๆครับ
เดี๋ยวค่อยคนเฒ่าค่อยผู้ใหญ่ในบ้านก่อนเดี๋ยวพวกฉันไปไม่พวกฉันไม่ไปหรอก
ให้ตามไปโรงพักก็ได้
บอก
อ๋อเดี๋ยวรอให้พร้อมกันครับ
ฉันค่อยพ่อฉันอยู่ตรงนี้พ่อฉันไม่ทำไมผิดฉัน
เพราะว่า ครับ
จิบค่อยพ่อค่อยผู้ใหญ่ก่อน
โอเค
เพราะว่ามันโบกนี่ผมไม่รู้ผมทำอะไรกัน
พวกฉันก็คือพวกฉันจะตื่นของไปงานศพจะเผาแม่พวกนี้กำลังตื่นไปตื่น
เดี๋ยวไปตรวจโรงพักแป๊บหนึ่ง
ครับถ้ามีก็คือรอคนเฒ่าแป๊บนึงครับไปเนี่ยครับโรงพักเนี่ย ตะวงทำไมอยู่
กำลังมาถึงมาตาแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง มีปัญหานักใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
พ่อโทรหาพ่ออะ
กำลังโทรหา
ไม่ได้หรอก ไปตลาดนี่
ไปซื้อของให้งานศพตาครับก็ด่วนไปซื้อของงานศพ
เป็นไรอ่ะป่วยตายเป็นไง
ป่วยครับป่วย
ป่วยคนเฒ่าหรือคน
ครับ
อะไรล่ะ
ครับ
ตำรวจมาหลักข้าอยู่บ้านย่างนี่พอ
มาเอาไม้คุยเรื่อง
พอออกมาหาข้าจะกูเดิง พอตำรวจมาหลัด ตำรวจมาหลัดข้าอยู่กับบ้านย่างพอออกมาหาข้าจะกูเดิง มีลูกมา3-4 คนจอดรถหลัดพวกข้าสองแม่ลูกอยู่นี่ มาเลยมาเลยมาเดี๋ยวนี้เลย
ถ่ายคลิปไป มาลงทั้งหมดมูลทั้งหมดไปถ่ายทั้งหมดไป ถ่ายทั้งหมดไปดูทั้งหมดเลยอยากถ่ายทั้งหมดเลย หันได้ไปเอาบอกเอไปเลย มีปัญหาอะไรมา ไม่เอา เอาไปถ่ายเลย
มีหนา
ครับ เรื่องอะไรครับเนี่ย
โอ้ฉันก็แปลกใจ
ขอถามเรื่องก่อนได้ไหมครับ
ไป
โทษ รีบออกมาเร็ว เจ้ากับบ้าทำหมดไหนเอาแกงมาละ บอกไปเร็วหน่อย ล็อกไปใช่ไหม ไม่เอาปิดไปไงเนี่ย
ตำรวจมาหลัดเข้ากระบาดย่างสองคนพอลูกไว้ไว้จักหน่อยเด้ง
รีไลน์เลยเนี่ย
ตำรวจมาหลัดฆ่าแม่พวกเขาก็มีลูก
เร็วลูกห่วย
เร็วๆไม่รู้
ก็บอกให้รีบมายังไม่ถามมันซอยอีกอ่ะ ใครเพาะนี่ เพาะอยู่ไหน
ของมันอยู่ไหน ของไป
เออ
สวัสดีค่ะ นี่ไอค่ะ
ผมมีอะไรครับ
พวกฉันก็ยังงงอยู่เลยพวกฉันมีอะไรกัน
พอดีเขาเรียก สอบถามซื้อบ้างเรียก
ไม่ดูแล้วครับผมขับรถมา
จะไปซื้อพักงาน
พาผมไปได้ผมกินไปซื้อพักโดนไปซื้อของ
เขาก็โทษตามผู้ใหญ่ตามพ่อตามแม่ฉันมาอยู่นี่มันเป็นอะไรกัน
มีอะไรก็มีบอกมีแจ้งเลยครับ
มีแจ้งอะไรผม
บอกแต่ว่าคนใหญ่เขายังไม่แจ้งผมอยู่ในเรื่องอะไร
พวกฉันยังไม่รู้เรื่องเลย ไป
บอกไปต่อมาไปดูต่อมาก่อน
นั่นเลย นั่นเลยตำรวจมาหลายพวกฉันก็บ้านโคงบ้านย่างนี่เป็น10 20 คนเลยมาดูพวกฉันเด้ง
บอกจะต่อมาดู
เออมาไวๆเลยมากันออกมาไวๆมันเจ้าฉันตอนแม่ลูกไปโรงพยาบาลฉันไม่ไปเนี่ย เขาบอกพ่ออยู่นี่แหละ เจ๊อยู่ไหน ตำรวจมันมาหลักฉันสองพี่น้องนี่มันมาสองคันสามคันมันมาหลักฉันกับไอ้แก่อยู่ดีๆน่ะมันจะเอาฉันกับไอ้แก่ไปโรงพักฉันไม่รู้เหตุผลคือกัน
ไม่ต้องไป
ไม่รู้มันบอกจะเอาไปตรวจอะไร
ตรวจที่นี่ก็ได้แต่ตรวจ
ตอนนี้ก็อยู่โคงมาแล้วล่มนี่โคงต้องมาดนี่
แล้วตามมาบอกตรวจที่นี่ถ้าตรวจเดี่ยวยืนตรวจอยู่นี่แหละ จบเลย
ตรวจเดี่ยวให้ตรวจอยู่นี่
ตรวจอยู่นี่แหละไม่ต้องไปนู่นตรวจอยู่นี่นี่ ไม่เปิดนะเปิด
เขาไม่เปิดแล้วเขาหลอกหมดแล้ว โทรบอกพอแล้วพอกระจักถึงไหนว่าอยู่บ้านย่างบ้านย่างบ้านแล้วล่มจักแล้วล่มถึงตรงไหน
มองหารถไปแค่นั้นไหมมองรถไปเลย มองรถไปมีขู่รถไป
ไม่รู้ มันก็พาคือยายรวยไปได้สิไปแจกซองอยู่หมดบ้านมันบ่ามันเดินมันว่าเขาบอกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับรอคนถอมาแป๊บนึงครับจอดหลังรอหลังรถกันเลยครับ
รอหลังรถอยู่นี่แหละค่ะเช็คอยู่นี่แหละเพราะว่าฉันเปิดตั้งอยู่
ตรวจอยู่นี่ได้ไหมครับ เดี๋ยวรอก่อนครับรอคนถอมาก่อนครับ
มันมาสามคันสี่คันเต็มอยู่นี่
แต่วงถึงไหนครับบทกันเขาก็เดือนใหม่นะ ต้องหาตายอยู่
มันมาคอยแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรียก
ไม่น่ะให้มันตรวจมันจะให้แก่ไปตรวจเดี๋ยวก็ถ้าลงผักบอกมันตรวจอยู่นี่ไม่ต้องเอาไปเลย
บอกตัวนี้แหละ แม่รอให้หลุดเลย ให้ตายไปเรียกมันมาตัวนี้ บอกตัวนี้คือตัวอยู่นี่
หลอกเลยลูกหลอกเลยลูก
แม่รอให้เด้อ รอคนนี้เด้อ ตัวขาตัวเยอะคือตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่ค่อยไปนึงจะไม่ตัวเยอะผมไม่พาไปโรงพักถ้าตรวจตัวที่นี่จอดรถก่อนครับ มาลงมาเลยก่อนครับ
ขอให้มันตรวจเดี๋ยวยินต้องลงผักเลย
มาลงมาลงมา
มาคุยกันก่อน
ลงมา หลายทีแล้ว
ไม่รู้มันถึงมาหลัดกลางทางหลัดเอาข้ามาหลัดตามพวกเข้ามานาน
ไม่ต่อยแม่งเลยเนี่ย มันบอกว่ามีปัญหาบอกว่าคุยกันอยู่นี่ไม่ยอม
ไอ้แกพี่หล่นหลอกหมดเลยแก
แม่ขึ้นรถแม่ก็อยู่รถหรอกเลย
ฉันต้องมาขายของฉันใจลูกฉันทำทำไม เนี่ยพี่น้องผ่านไปผ่านมาเขาจะมองกันยังไง
แต่ผมขอนะ ผมขอนะอย่ามากลั่นแกล้ง
ตัวแล้วครับพี่ตัวแล้วก็แล้วครับ
กลั่นแกล้ง
ไม่หรอกเขาไม่ตรวจละ
พูดเลย
จบกันไปแค่นั้นแหละ
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับรถมีไม่แรง
วิ่งไปโหลดไปโหลดฉันจะได้รู้ว่าฉันเป็นยังไงคนมันแกรู้ว่าฉันเป็นยังไงลูกฉันน่ะมันเป็น
ไอ้ทำไมยังไง ไม่เป็นไรนะ
มี
ยังไงมันก็ดี
รวยเขาขอตรวจฉี่
ข้อหาที่แบบว่ามีคนไปแกล้งตำรวจบาก
เห็นอยู่เห็นมันยืนอยู่ต่อป่าน
นู้นอยู่ในคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่นู่น
พี่แกสวัสดีค่ะพี่แก แกใจเย็นๆไม่มีเรื่องอะไรแล้วใจเย็นใจเย็น
เอา เพื่อความสบายใจดีกว่าเนาะ
ทีนี้ผมขอแจ้งตำรวจนะ
ฉันขอแจ้งถ้าลูกฉันคนนี้เป็นอะไรไปนะ
สาย นิ้ว
รับทราบไว้เลย
เอาไปหาหมอก่อนข้อมูล
ไม่ใจนะเขาไม่ได้โวยวายไปนั่นใจเย็นๆ
ผมจะตีให้มีเรื่องนะครับแต่ผม
ใจเย็นค่ะใจเย็นไม่แก่ไม่มีเรื่อง
ใจเย็นๆฟังแจ้ง
ถ้าผมทำระดับ
อะไรละ
ฉันอยากรู้เลยพอแกมาหลัดทางนี่ฉันใช้ลูกฉันมาซื้อของคนเดียวนี่
200,000 เม็ด ผมให้ลูกน้องผมเก็บไปแล้ว ผมจะเอาไว้ทำไม
โอ
ตำรวจ้ทำใครทำผมไม่เกี่ยวแต่อย่าแกล้งผม
ย
ไม่มีแกล้งฮะไม่มีแกล้ง
เราก็อยากรู้ความจริง
ให้เขาตรวจ
ถ่ายทอดสดเหรอ
ถ่ายสดเลยพี่
ก็นั่นเอง
เอาเลยสดๆเลย
เลยที่มาเอาพวกฉันไปเนาะ
ไม่ทำลักษณะนี้ไม่ต้องว่าหรอกครับ
ทำลักษณะนี้มันก็อ่านกินออกแล้วพวกแกอยากจับไปบ้านเลยแกก็รู้บ้านฉันแกไม่ใช่แกไม่รู้ตำรวจร้านแกเดินผ่านนาร้านฉันทุกวันแกทำไมแกจะ
ทำไมไม่ไปเอาบ้าน
ตรวจสอบผม
ไม่รู้
ไม่ใช่หรอกครับถ้าอยากถามด้วยว่าทำไมสอรถปาดนาเอารถเอากระบะปาดนาปุ๊บแล้วให้ผมไปลงทำไมต้องออกมาผมถ้าจับจริงไหมไม่มีใบมาไม่มีหมายไปบ้าน
ได้เลย
เนี่ยพี่คนนี้ก็ไปซื้อของทุกวันตลาดทำไมจะไม่รู้
นี่มันจะยังข้างอยู่ในตลาด
ลูกผมนะ
ไม่ใช่ ทางสวัสดิ์นี่แกไม่รู้หรอกว่าอันนี้เป็นใครแล้วก็เป็นลูกใครอะไรเนี่ย
ฉันก็งง
ไม่รู้ทำไมต้องรู้จักว่าผมชื่อแจ้ไหมใครไม่รู้
ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะคะ
สายพวกเขาตามเขาก็มีอยู่ แต่ว่าถามผมนี่ผมรู้ผมไม่รู้
ครับ
ฉันรู้อยู่ว่าพี่ทุกคนทำตามหน้าที่แต่บางทีหน้าที่ข้อมูลน่ะ
หรอก น้องเขารายงานผมก็มาอีกทีนึงก็ตามมาดูว่ามันเป็นยังไง
ชุมพวงนะครับผมโดนยับไปแล้ว
โอ้พี่บอกว่าจะเอาไปโรงพักพี่บอกเลยจะเอาฉันไป
จะให้คนนี้ไปหายา
ฉันเป็นแม่น่ะ
เด็กไม่รู้
ใครจะปล่อยลูกเจ้าของไป
ผมเชื่อว่ามันอาจจะมี
ลูกฉันมันธรรมดามันก็อยู่ไอ้เวลามันดีไปแล้วบอก
มันแค่
โอ้ยฉันกับผัวนอกมาถึง
เดี๋ยว
ขับรถไปคนที่ไปไหนขับรถปาดหรอกเอาไปโรงพักข้อหาอะไรเอาไปตรวจข้อหา
โอเคเอางี้ดีกว่าไป
เดี๋ยวให้ผมพูดอย่าเพิ่งโอเคพอไม่ต้องนั่งรอพอไป
เราคนนี้นะไม่ให้ไปไหนดอกขอมีงานจบ
ตัวเดียวมันกระจายตัวตอนนี้ที่เอามันก็หาไอ้ตัวตอนนี้ถ้าไม่เอามันไปเราไปนี่นี่จะ
เดี๋ยวไปคุยวันนี้แหละ
งั้นไม่ต้องตรวจหรอก
ฉันก็ไม่มีงาน
ครับขอบคุณครับ ผมได้ข้อมูลถ้าลูกหลานผม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็ตกใจแล้วน้อง
บอกแล้วครับเห็นขับรถปาดก็ขับรถปาดน้ำมาลงจะตรวจใครบ่ายไงแล้วครับเนาะ
ไม่เป็นไรแต่ที่หลังนะคะ
ใช่ครับ
มีหมายหรือไม่ก็ตั้งด่าน
นี่
ก็รู้ไปทางไม่ดีเดี๋ยวก็เรื่องเรื่อง
ไม่ต้องไปถ่ายอะไรมาก
ให้ฉันถามแบบเป็นคือนะว่าโอ้พี่คนนี้ที่อาศัยได้
ขายของตลาดขายยาบ้า
พี่คนนี้ฉันอาศัย
ถ้ามีหลักฐานเนี่ยไปเลยครับ
ไป
คนอย่างฉันไม่ลง
ไม่ให้ลง
ฉันนี่แหละ
พี่เดี๋ยวบอกถ้าจะลง
ว่าไง
ถ้าเห็นข้อมูลที่ทำวันนี้ลง
บ้านผมไฮโลยังมีไฮเลนเลยครับ
คนที่มัน
เขาคุยกันรู้เรื่องอยู่คนที่ขี่ตำรวจหานั่นแหละขับรถมา
ความเดือดมันดี
คนน่ะรู้ชื่ออยู่
3 บาทนี่ธนาคารออมสิน
แล้วก็บอกให้จอดแล้วก็ขับรถออกมานะรถจะเอาไปโรงพัก ฉันถามว่าไปโรงพัก
พอคนมาจริงๆก็ไม่เอาไป
ฉันเลยไม่ไป
หมายจากศาล
เดี๋ยวถูกคำพูดที่ตำรวจพูดบอกว่าตำรวจ
ใช่ หมายศาลก็ไม่มีศาลก็ไม่ตั้งมันก็ต้องมีหมายจากอันนั้นเลยพี่ขนส่งด้วยต้องขอใบใช้พื้นที่จากขนส่ง
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
สปก็อยู่เขาก็มีเหตุผลอยู่ ไอ้แก่มันไม่ได้ตรวจแต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่ตรวจแต่แกบอกว่าขอตรวจเพื่อความมั่นใจเพราะมันไม่ผิดแล้วมันไม่ได้ทำผิด เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงจะโทรไปแจ้งแล้วจะปรึกษาอะไรกับใครจะไปพูด มียาดอกตั้งนั้นเดี๋ยวให้ เขาว่ากัน เดี๋ยวใครแจ้บอกแกว่าฉันรู้ชื่อแกตำรวจหมายกับคนข้างใน
พี่ครับเดี๋ยว ขอชื่อสารพี่ชื่ออะไรครับขอชื่อ ขอดูบัตรครับแสดงบัตรพี่ถ้าพี่มีตำรวจจริง
แสดงบัตรทำไมผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยเนี่ย
เขาไม่ได้ทำอะไร
พอแล้วพอแล้วเขาเข้าใจผิดได้แก่คนเราไม่กันเข้าใจผิด
นี่เขาแต่งเครื่องแบบอยู่เนี่ยคนก็ขับรถตามคุณน่ะผมนี่มาเนี่ยรับรายงานมาผมก็มาดูให้
ครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นอย่าให้มันพอดีพอดีผมก็เข้าใจได้แล้ว
เข้าใจอยู่เดี๋ยวมันเด็กหน่อยมันกลัวมัน
เขายังไม่ทำอะไรแสดงไม่ได้ เพราะว่าเรามาห้ามไว้ก่อน
ใช่อ๋อคือคนที่เข้ามาได้ไหมพี่
เราห้ามไว้ก่อนก็เลยยังทำอะไรไม่ได้
ไม่มาห้ามก็เอาไปแล้ว
เอาไปค่ะเอาไปมาสองคนเอาไปแน่นอน
ไปแน่พอดีป่า
แต่ถ้ามันใหญ่กว่านี้
จากไปไม่กี่
ผมไม่
มาไม่ไปเลยป่าเป็นคนโทรบอกนะ
หาเลย
มันมาเจอพอดีกำลังเข้าไปงาน
คนที่โทรก็เห็น คนที่โทรเห็นอยู่ตะออกบ้าน
แล้วทั้งนี้ผมก็ไม่รู้จัก
ถ้าไม่ตั้งด่านไม่ต้องให้ตรวจ ถ้าไม่มีใบจากศาลไม่ต้องแค่นั้นจบ
ไม่รู้ รู้ได้ไงมาถามอยู่ไหนชื่อแจ้ไหมนี่แหละครับตัวจริงอ่ะไม่รู้ได้ไง ถามชื่อถามนามสกุลถูกต้องอยู่
ของจริงขนาดไหนไปสืบ
ผมแจ้งสดเลยพี่ผมสดเลยผมรายการสดเลย
มาได้ตัวนี้แหละตัวดี
มันเสียมันเสีย
แจ้งอยากนอกเลย
เพราะผมจะพูดให้ฟัง
ถึงเวลามีคน
ประเด็นเขารู้อยู่แก่ใจใครทำ
นะครับ
แล้วก็มีคนคอมเมนต์เลย ว่าหน่วยราชการนี่ไม่ทำไม่ได้
ใช่
นอกกรณีที่หนูคนเห็นเอ็นส่วนมนต์บายค่ะว่าคนดี
ทำไมคุณรถไม่ลงมาเลยพวกจับไม่ลงมาเลยรถที่มาปาดหน้า พี่ช่วยสดๆเลยน้องเอ้ย